เราเริ่มเส้นทางกัน ไปแก่งกระจานกันที่ ปากทางเข้า เทียนทะเล นะ ปั่นมาจากเจริญกรุง103มาถึงปากทางนี้ก็12 โลกับ30 เมตร 12.30 เมตรนะ เดี๋ยวจะไปรวมพลกันที่โลตัสพระราม 2อีกประมาณ กิโลเมตรหนึ่ง ครับซึ่งเป็นจุดลงทะเบียนของ สยามน้ำดื่มชวนปั่นแก่งกระจานแล้วก็ ร่วมด้วยสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย หรือใช้ชื่อภาษาอังกฤษย่อว่า TCHA แล้วเรียกกันว่า TICHA อันนี้เป็นพระราม 2ไปประจบกับสาย 4เบอร์ทางหลวงหมายเลข 4ที่ วังมะนาว จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดราชบุรี ครับแล้วเราก็ถึงจุดลงทะเบียนจุดที่ 2อีกจุดหนึ่งที่ ของสยามน้ำดื่มชวนปั่น ครับที่โลตัสพระราม 2ตอนนี้ก็อยู่กิโลเมตรที่ 13.80 ครับเต็มลานแล้วครับกำลังลงทะเบียนกัน วันนี้ลุยกันนะฮะ
วัตถุประสงค์สุดท้ายที่แฝงอยู่ก็คือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ
สวัสดีครับ
เที่ยวเชิงอนุรักษ์
โห สวัสดีอาเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ครับอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ที่แก่งกระจานนะฮะแก่งกระจานหลายท่านที่ไปมาแล้วคงจะทราบดีมันสวยงามมากเหลือเกินนะฮะเส้นทางที่เราจะปั่นกันในวันนี้นะฮะ
แก่งกระจาย แก่งกระจายสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไปโดยใช้จักรยานก็ไม่เป็นการทำสร้างมลภาวะนะฮะ
สวัสดีแล้วครับ ไปป่ะไม่ได้ไปด้วย อ๋อ
นอกจากลดผลิตน้ำมันเครื่องบ่อยๆนั้นก็แค่นิดหนึ่ง
แล้ว ไปกับเขาไอ้ ที่ไปอะไรอ่ะ
เราไปด้วยจักรยาน
สแลมไม่สแลมอะไรอ่ะ
เราไปด้วย
เอสแลม เหรอเขา
ความ
อ๋อเขาใช้สื่อภูเขาเหรอ
ไปกันอย่างเขียวๆนะฮะอนุรักษ์ธรรมชาติมีการปลูกต้นไม้นะฮะเพื่อเป็นวัตถุประสงค์ในงานในวันนี้นะครับ
อ๋อ แล้วมีเดือนหน้าใช่ไหมที่ ของสปอยสเปเชียลไลท์อ่ะ อ๋อเดือนหน้าสแลมเหรอ
อีกครั้งนะครับพี่ๆที่ลงทะเบียนแล้วรับอาหารรับน้ำแล้วนะเชิญด้านหน้านะครับมาเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับผม
อ๋อ นึกว่าเดือนหน้า นึกว่าเดือนนี้นั่นแหละนึกว่า 23 เดือนนี้ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่กิโลเมตรที่ 13.90 นะ ลงทะเบียนกันที่ เทสโก้โลตัสพระราม2แสมดำครับเจ๊จือโต๊ะโผใหญ่สวัสดีครับเจ๊จือ สวัสดีครับคุณหล่อ
ผม สรุปจำนวนคน เพื่อนๆที่จะไปร่วมปั่นกับพวกเราในวันนี้นิดนึงนะฮะ จุดแรกจุดที่1จุดลงทะเบียนที่คลองตันนะครับที่บริษัทน้ำดื่มสยามมีทั้งหมด148ท่านนะครับก็คง
ครับรถหลากหลายฮะ
ตอนนี้ก็คงกำลังเหมือนเรานะฮะกำลังลงทะเบียนทานอาหารทานอะไรกันอยู่นะครับ
เข้าแถวกัน
ส่วนจุดที่2จุดที่เทสโก้โลตัสพระราม
เสือจ๋าสวัสดีครับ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 
ทั้งหมด 325 ท่านนะฮะรวมแล้วผู้ที่ไปร่วมชะตากรรมกับเราในวันนี้ทั้งหมด 473 นะฮะเกือบ500
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กันเลย
มาปั่นมานะมาคนเดียว ขาแรง
ตอนนี้ดูด้วยสาย
<laughs> ประจำ ยังเหงื่อไม่ทันไรเหงื่อแตกซิกแล้ว ปั่นมาจากไหนบ้านอยู่ไหนอ่ะ
มาจากประชาอุทิศ
อ๋อใกล้ๆ
แล้วเรือบิน 300กำลังเดินทางมาอยู่นะครับ
โอ้ยนิดเดียว
ลง
ลงทะเบียนเสร็จแล้วอย่าลืมทานอาหารทานน้ำ
พี่ป้อม กรรมการสมาคมเป็น
อีกยาวไกลเหลือเกินเรารถก็ต้องเติมน้ำมันนะฮะเราก็ต้องกินอาหารกินน้ำตุนไว้นะครับ ได้ทานกันอีกทีก็
พี่กรณ์
เที่ยงนะฮะระหว่างทางครับระหว่างทางไม่ต้องห่วง
ช่วย สวัสดีครับพี่กรณ์สวัสดีครับ
มีสปอนเซอร์มีอะไรมาบริการให้ตลอด ดื่มได้ไม่อั้นกินได้ไม่อั้นนะครับผลไม้ งานนี้นะ
สวัสดีครับคุณบ๊อบ
ขยับมานิดนึงนะครับ
คุณบ๊อบ
เรา
สวัสดีครับเก๋ๆสวัสดีครับ <laughs> แล้วแฟนแล้วฮะ
มา
อ๋อครับครับครับ
โดยมีการสนับสนุนจากสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทยนะครับ
ครับวันนี้เจอกันหมดฮะ อ้าววันนี้ สวัสดีครับผู้พันสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
หมอ ฮะ
สิงห์สารบัญมา
เขาไปนู่น
ขอเสียงหน่อย
ไป อะไรอ่ะรับ กินพีชน่ะเรือกินพีชนะที่ใต้นะฮะ ครับ สยามชวนปั่นน้ำดื่มสยามชวนปั่นแก่งกระจาน ฮะ เริ่มที่โลตัสพระรามเทสโก้โลตัสพระราม2ครับข้าว จุดรับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงครับ ไข่ไม่พอแล้ว <laughs> เติมพลังไข่หน่อย <laughs> อร่อยไหมอร่อยครับ <laughs> หลากหลายครับจุดแจก อาหาร ฮะ แจกเสื้อลงทะเบียนแจกเสื้อกันไปแล้ว ส่วนใหญ่ ในเจ้าหน้าที่สยามชวนปั่น โปรโมเตอร์ใหญ่ของเราฮะ เหนื่อยหน่อยวันนี้ เหนื่อยแน่ ครับบรรยากาศรอบๆครับก่อนออกสตาร์ทเวลา 7 โมงแล้วฮะ น่าจะ late ไปอีกสักหน่อย ฮะเพราะว่าคน ยืดเส้นยืดสายกันหน่อย หัวลาก ขอสัมภาษณ์หัวลากหน่อยด้วยหัวลาก เป็นไงครับวันนี้รู้สึก
เหนื่อยครับ
<laughs> อะไรยังไม่ได้ลากเลยเหนื่อยเหรอ
ขอขึ้นรถคันแรกคนแรก
<laughs> ได้ ครับ มีผลไม้มาแจกนะจากโครงการหลวงจังหวัด ศูนย์พัฒนา ผลไม้ตามพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีครับ ครับ ลองกองอร่อยมากหมดไปแล้วโอ้โห ทำไมเร็วจังเลย
อ้าวนี่มี
อ๋อมีมังคุดนะมังคุดช่วยเทช่วยเทช่วยเทป่ะ
เทใส่ถุงไง
ฮะ
เทใส่ถุง
จับยัง <laughs> ไม่เทแล้วนั่นแหละ
เห็นเปล่า
เห็นไม่เป็นไรครับ
ต้องกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไป
ครับมีเงาะ หวานล่อนมังคุด อร่อยนิ่ม ครับ ลองกองหมดไปแล้ว เรียบร้อย
ห่วงในของกิน
นี่ครับของแท้ สัญลักษณ์ของสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยนี่ ปูชนียบุคคล <laughs> อิ่มแล้วครับ ทำไมอ่ะ สยามชวนปั่น รู้รักสิ่งแวดล้อมปีที่ 3 จุดสตาร์ทแก่งกรุงเทพแก่งกระจาน พี่ป้อม ว่าไงลูกเขย
ผมพ่อตาลูกเขยเลย
อยากกินทุเรียนนะอยากกินทุเรียน
ทุเรียนมีอยู่ใน
อยู่ในรถเหรออ๋อนี่เจ๊จืบ รับมาจาก ที่ดินพระราชทาน
พระราชทานมาจาก
4:30
ท่าน
ถ้าถ่ายรูปพี่เองจะประกวดชนะ
แน่นอน
เพราะพี่จะลุ้นจะดัน
จะโพสท่าแบบนั้นเลยพี่นะอร่อยไหมครับขอสัมผัส
ป๊อปเยอะๆจะชนะ
นี่ มีเส้นแล้วต้องเส้นเล่นเส้นแล้วต้องเส้น
ต้องดูว่าใครอยู่บรรณาธิการกองบรรณาธิการ
นี่เล็กไม่ใช่นี่เป็นเห็นแล้วยิ้มอะไรครับ
เป็นเฮรัญญิกแล้วก็เป็นรูปปิ้งด้วย
บูปิ้งด้วยปูปิ้งด้วยเหรอ
แซวเขาบอกว่ากติกาไงบอกไม่มีกติกาหนูโดนใจก็คือหนู บ้าๆบอๆคือหนู
นี่ อร่อยมากครับมังคุดพระราชทาน จากสมเด็จ
เอาเป็นว่า
ในหลวง
เหยียบ160มาคืนนะครับ
เมื่อวานโชเฟอร์160อ่ะ
ฮะ
ไอ้การ์ดไหนไอ้การ์ดอ่ะ
พี่จะขับผมจะไม่น่าผมจะกระโดดลงก่อนนะ
การ์ดไปไหนอะการ์ด
ก็ออกจากนู่นมา2 ทุ่มมั้งมา3 ทุ่มแล้วมา
เหรอ
กลับมาถึงนี่
โอ้นี่สดน่าดูเลยเนี่ย
สดเลยฮะแบบนี่ไอ้นั่นเลยอ่ะ
จริงๆเลย
ขยะ นี่ถังขยะนะคะนี่ถังขยะ
มีมังคุด
เจ๊จือขอบคุณมากนะครับ
นี่
นี่เลยฮะ
หากินไม่ได้นะต้องท่านทูตถึงจะกินได้
เอาเลยฮะ อ้าว นี่เป็นไง
ไม่ได้ท่านไม่ได้ขาย
โอ้โห เห็นเนื้อเม็ดในเหลืองขาว
ลอง
สวยแสดงว่าใช้ได้ทานเลยฮะทานเลยฮะทานเลยครับ ผมบอกให้
คราวที่แล้วอาสุภาชัยแกะให้กิน
ไกลๆหน่อยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวประหยัดตัวใหญ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ผมมาอยู่ กลางสะพาน แสมดำหรือข้าม ทางกาญจนา ทางนี้เป็น เส้นทางที่จะไปสะพานภูมิพลเพื่อข้ามไป ฝั่งปู่เจ้าสมุนไพรไปพระประแดง นั้นผมมาปั่นมาจากทางนู้น ทางโลตัสพระราม2ปั่นมาทางนี้ก็ประมาณเกือบ1 กิโลเมตรพอดีฮะ จุดกลางสะพาน ทางขวานี่ก็เป็นเส้นทางกาญจนา ภิเษก ที่จะไปถึงสุพรรณบุรีอะไรพวกนั้นฮะ ไปบางบัวทองสุพรรณบุรี แล้วก็ เราจะไปทางนี้ฮะ มุ่งหน้าสู่ใต้ แต่ไม่ถึง ไปแค่แก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ครับผม เดี๋ยวกระบวนก็ใกล้จะออกแล้วฮะ เมื่อกี้เห็นรวมตัวแล้วเลนมาแล้วประมาณ10 กว่านาที10 28 นาทีฮะเลนมา ครับ ออกกันมาแล้วครับกลุ่มหัวลาก เฮ้ เวลา 7:26 นาที เสื้อส้มเป็นมาเชลนะ ดูหน้ากันเองครับ มีใครมั่ง ครับสดชื่นนะช่วงเช้ายังสดชื่นกันอยู่ พลังหน่อย <laughs> ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยพระราม8สู้เอาไม่ใช่นี่พี่โรจน์ <laughs> โอ้ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยสวัสดีครับ แพ็คคู่แพ็คคู่ พี่เก <laughs> คุณบ๊อบ แถวยาครับ เสียงหน่อยครับ ครับแถวยาครับมา สู้สู้เฮียวัด <laughs> ยิ้มสดชื่นครับฮัลโหล <laughs> ไม่เอาเหรอ <laughs> เสือแจม ไปกันแล้วครับยาวแถวฮะ ค่อนข้างยาว ครับระยะทางต้องออมแรงกันหน่อยฮะอย่าปล่อยให้เต็มที่ เพราะว่าระยะอีก160 170 โลนี่ หนักหนาเหลือเกินครับ ขอเสียงหน่อยครับ สู้หรือเปล่าสู้ ใจสู้หรือเปล่าสู้ <laughs> ลงกุล หมดแล้วนี่ก็ลาวดี สวัสดีครับ พี่ป้อมปิดท้ายแล้วผมก็แย่ ไปกันแล้วครับ 7:29 น. 7:30 ครับ เราจะไปแก่งกระจาน